บอลโค้ช
อ่ะพูดถึงวันนี้นิดนึง วันนี้ก็ถือว่าเป็นแชมป์แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็รู้สึกดีใจครับที่พาลำพูนวอริเออร์ได้แชมป์ Thaileague สองครับ
กับ Thaileague สามสู่ Thaileague สองแล้วกันจะเข้า Thaileague เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็นไงบ้างแล้วก็แล้วก็มีชื่อติดทีมชาติในปีเดียวเนี่ยความรู้สึกเป็นไงวันนี้อารมณ์
ก็รู้สึก ภูมิใจในตัวเองครับที่ เราพัฒนาขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ครับ แล้วก็มีชื่อติดทีมชาติ ชุดไปดูไบตอนนั้นครับ
คาดหวังอะไรไหมปีหน้ากับอนาคต
ก็ อยากให้อยู่รอดใน Thaileague ไปเรื่อยๆครับ
อ่ะฝากถึงแฟนบอลหน่อยวันนี้มากันเต็มเลย
ก็ฝากขอบคุณแฟนบอลครับที่มาเชียร์พวกเราถึงกรุงเทพ ก็พวกเรา บอกไว้ว่าจะเอาแชมป์ให้ได้เราก็ทำให้ได้แล้วครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับโฟแบร์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ